มาพี่น้อง หลังจากเข้าแล้วบัดนี้ครับ มา โอ้ยวิดีโอมันทันขึ้นอยู่เบิดละแม่น เฮ้ยมากัดนู่นไม่ต้องมากัดนี่เอ้ย เอา มดกัด เฮ้ย ของแท้ครับของแท้ ทำก้อยมันต้องอย่างนี้ ทำก้อยมันต้องอย่างนี้พี่น้อง นี่ ก้อยมดแดงครับก้อยมดแดง มาพี่น้อง พอแล้วเมียน้ำขาวตัวเลยพี่น้องมาเลย โอเคแล้วแมนพอ มาครับหั่นผักแล้วเขาก็สิมาปรุงแล้วพี่น้องมานี่ ก้อยปลาสูตรเมืองยโส เขาก็สิใส่ พริกป่นไปก่อนนะครับ ผักใส่ทีหลัง มักเผ็ดใส่หลาย ผงนัวใส่ลงไป แต่จะมากเลยพี่น้องใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายๆมันสิเป็นแซ่บ บีบบักนาวลงไปพี่น้อง ก้อยมดแดงนะครับแต่ว่าใส่บักนาวไปน้ำมันสิโอ้ยโอ้ย
น้ำแตก
ผู้ใดมักเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวผู้ใดมัก บ่เปรี้ยวก็อย่าใส่หลายนะพี่น้องเด้อ
เฮ็ดผสมแบบนี้แหละ
ใส่บักนาวหน่วยหนึ่ง ปลาจักหน่อยครับ โคเล่โคเล่
เอาบ่ได้ยอด กินบ่ ฮะ เอาบ่ได้ยอด ก่อนเลย
ซิมเบิ่งพี่น้องมัน ขาดหยังเนาะมัน
ขาดพระเยซู
ใส่ผักเลยพี่น้อง พอดีแล้ว เปรี้ยวนัวพอดีนะครับ สูตรบ่าวยโสสิใส่ข้าวคั่วกับผักทีหลังนะครับ แห้งๆ ก้อยแห้งๆ เลยพี่น้อง ก้อยปลาแบบแห้งๆ บ้านเฮาเลยครับ หอมข้าวคั่วเตะดังห้วยๆ เลยพี่น้อง ซิมเบิ่งบัดนี้
กินไปที่ต้นไม้แดง
สุดยอดพี่น้อง ปรุงด้วยใบสะระแหน่นิดหน่อยนะครับ เป็นอันเรียบร้อยครับพี่น้อง พี่น้อง หลังจากเฮาแล้วแล้วบัดนี้ครับ มาจวด ปึ๊ก คักขนาด ผักกระโดนพี่น้อง เยี่ยม